ตราประจำจังหวัดของภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย มีลักษณะเป็นรูปช้างสีขาวกับเมฆ ลายที่ขอบตรามีรูปนาคเกี้ยว จังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะเป็นรูปช้างเผือกยืนอยู่ในเรือนแก้ว หมายเหตุ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลพายัพ จังหวัดน่าน มีลักษณะเป็นรูปพระธาตุแช่แห้งบนหลังโคอุทุสุภราช จังหวัดพะเยา มีลักษณะเป็นรูปพระเจ้าตนหลวงวัดศรีโคมคำ ประทับเหนือกว๊านพะเยา มีช่อรวงข้าวประดับอยู่สองข้าง เบื้องบนมีลายกนกเปลวเจ็ดลายลอยอยู่ จังหวัดแพร่ มีลักษณะเป็นรูปพระธาตุช่อแฮบนหลังม้าแก้วมหาพลอัศวราช จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลักษณะเป็นรูปช้างเล่นน้ำ จังหวัดลำปาง มีลักษณะเป็นรูปไก่ยืนอยู่ในประตูมณฑปวัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำพูน มีลักษณะเป็นรูปพระบรมธาตุหริภุญชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ มีลักษณะเป็นรูปมณฑปประดิษฐานพระธาตุแท่นศิลาอาสน์ มีลวดลายกนกประกอบ ตราประจำจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีลักษณะเป็นรูปติณชาติ หรือหญ้า กาฬสินธุ์ หรือบึงสีน้ำดำ ภูเขา และเมฆ จังหวัดขอนแก่นมีลักษณะเป็นรูปพระเจดีย์ก่อไว้บนตอไม้ หมายถึงพระธาตุขามแก่น จังหวัดชัยภูมิมีลักษณะเป็นรูปธงสามชาย อันเป็นธงชัยประจำกองทัพสมัยโบราณ จังหวัดนครพนม มีลักษณะเป็นรูปพระธาตุพนม จังหวัดนครราชสีมา มีลักษณะเป็นรูปอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหน้าประตูชุมพล จังหวัดบึงกาฬ มีลักษณะเป็นรูปภูทอก บึงโขงหลง และต้นไม้ จังหวัดบุรีรัมย์ มีลักษณะเป็นรูปเทพยดาฟ้อนรำหน้าปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดมหาสารคาม มีลักษณะเป็นรูปทุ่งนาและต้นรัง มาจากชื่อเมืองมหาสารคาม หมายถึงหมู่บ้านต้นรังใหญ่ ซึ่งสะกดเพี้ยนมาเป็นมหาสารคามในปัจจุบัน จังหวัดมุกดาหาร มีลักษณะเป็นรูปปราสาทสองนางสถิต ประดิษฐานแก้วมุกดาหาร หมายเหตุ ตรานี้กรมศิลปากรไม่ได้เป็นผู้ออกแบบ จังหวัดยโสธร มีลักษณะเป็นรูปพระธาตุอานนท์ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองในวัดมหาธาตุ มีสิงห์ขนาบทั้งสองข้าง มาจากชื่อที่ตั้งเมือง เมื่อแรกสร้างคือ บ้านสิงห์ท่า รูปดอกบัวบาน หมายถึง จังหวัดยโสธรแยกมาจากจังหวัดอุบลราชธานี รัศมีบนยอดแปดแฉก หมายถึงอำเภอทั้งแปดของจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ด มีลักษณะเป็นรูปศาลหลักเมืองบนเกาะกลางบึงพลาญชัย เบื้องหลังเป็นรูปพระมหาเจดีย์ชัยมงคล โดยมีกรอบวงกลมเป็นรูปรวงข้าวล้อมรอบ หมายเหตุ เดิม ตราจังหวัดร้อยเอ็ดมีเพียงรูปศาลหลักเมืองบนเกาะกลางบึงพลาญชัยเท่านั้น ส่วนปีที่ใช้ตราปัจจุบันอ้างตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งออกแบบโดยนายรังสรรค์ ต้นทัพไทย จังหวัดเลย มีลักษณะเป็นรูปพระธาตุศรีสองรัก เบื้องหลังเป็นทิวเขา จังหวัดศรีสะเกษ มีลักษณะเป็นรูปปรางกู่ มีดอกลำดวนหกกลีบ รองรับอยู่เบื้องล่าง หมายเหตุ ตราปราสาทพระวิหาร ตราประจำจังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาได้เปลี่ยนตราใหม่ เพราะไทยเสียปราสาทเขาพระวิหารให้กัมพูชาตามคำตัดสินของศาลโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า การจะใช้ตราเดิมต่อไปจึงเป็นการไม่สมควร จังหวัดสกลนครมีลักษณะเป็นรูปพระธาตุเชิงชุม หน้าหนองหานหลวงและดอนสวรรค์ จังหวัดสุรินทร์มีลักษณะเป็นรูปพระอาทิตย์ ประทับบนแท่นศีรษะช้างเอราวัณ หน้าปราสาทหินศรีขอนภูมิ หมายเหตุ เดิมเรียกปราสาทหินศรีขอนภูมิว่าปราสาทหินบ้านระแงง จังหวัดหนองคาย มีลักษณะเป็นรูปกอไผ่ริมหนองน้ำ จังหวัดหนองบัวลำภูมีลักษณะเป็นรูปพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประทับยืนหน้าศาล เบื้องหลังเป็นหนองบัวลำภู หมายเหตุ ในระยะแรก ตราที่ทางจังหวัดออกแบบเอง มีเฉพาะรูปศาลสมเด็จพระนเรศวรในวงกลมเท่านั้น จังหวัดอุดรธานี รูปท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร เทพเจ้าประจำทิศเหนือ หมายเหตุ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลอุดร จังหวัดอุบลราชธานี มีลักษณะเป็นรูปดอกบัว ชูช่อพ้นน้ำ จังหวัดอำนาจเจริญ มีลักษณะเป็นรูปพระมงคลมิ่งเมือง พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัด หมายเหตุ ก่อนหน้านี้ ทางจังหวัดใช้ตราอีกแบบหนึ่ง แต่มีลักษณะคล้ายตราในปัจจุบัน ตราประจำจังหวัดของภาคกลาง กรุงเทพมหานครมีลักษณะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเป็นสีเขียว ตามแบบภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ หมายเหตุ ตรานี้เคยใช้เป็นตราเทศบาลนครหลวงกรุงเทพธนบุรี โดยข้อความที่อยู่เหนือรูปพระอินทร์ทรงช้างนั้นเป็นคำว่า เทศบาลนครหลวง จังหวัดกำแพงเพชร มีลักษณะเป็นรูปกำแพงเมืองมีใบเสมาประดับเพชร จังหวัดชัยนาท มีลักษณะเป็นรูปธรรมจักรหน้าภูเขา ซึ่งหมายเอาได้ทั้งเขาสรรพยา และเขาธรรมามูล หมายเหตุ แบบที่จังหวัดใช้ในปัจจุบัน เพิ่มตราครุฑไว้ที่ส่วนล่างของตราด้วย จังหวัดนครนายก มีลักษณะเป็นรูปช้างชูรวงข้าว เบื้องหลังเป็นลอมฟาง หมายเหตุ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตราของจังหวัดที่ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษา ได้เพิ่มแถบชื่อจังหวัดและลายขอบตรา โดยตัดองค์ประกอบที่อยู่เบื้องหลังรูปช้างชูรวงข้าวออกทั้งหมด จังหวัดนครปฐม มีลักษณะเป็นรูปพระประถมเจดีย์ ประดับด้วยเครื่องหมายเลขสี่ไทย ในพระมหาพิชัยมงกุฎ หมายเหตุ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือ มณฑลนครชัยศรี จังหวัดนครสวรรค์ มีลักษณะเป็นรูปวิมานสามยอด หมายเหตุ ตรานี้ดัดแปลงจากตราในธงประจำกองลูกเสือมณฑลนครสวรรค์ จังหวัดนนทบุรี มีลักษณะเป็นรูปหม้อน้ำดินเผาลายวิจิตร หมายถึงชาวจังหวัดนนทบุรีมีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีชื่อเสียงมาช้านาน จังหวัดปทุมธานี มีลักษณะเป็นรูปบัวหลวงและช่อรวงข้าวชูช่อเหนือน้ำ หมายเหตุ ตราที่จังหวัดใช้ในปัจจุบันเขียนขึ้นใหม่ โดยเพิ่มแถบชื่อจังหวัดไว้ที่ส่วนล่างของตรา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีลักษณะเป็นรูปสังทักษิณานุวัตร ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้าในปราสาทใต้ต้นหมัน หมายเหตุ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลอยุธยา จังหวัดพิจิตร มีลักษณะเป็นรูปต้นโพริมสระหลวง จังหวัดพิษณุโลก มีลักษณะเป็นรูปพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก หมายเหตุ เดิมกรมศิลปากรออกแบบให้ใช้ตราพระเจดีย์จุฬามณีอยู่เหนือลูกโลกสามลูก โดยหมายเอานามเมืองพิษณุโลกเป็นหลักในการผูกตรา จังหวัดเพชรบูรณ์มีลักษณะเป็นรูปเพชรกับภูเขาและไร่ยาสูบ จังหวัดลพบุรีมีลักษณะเป็นรูปพระนารายณ์สี่กร ประทับยืนหน้าพระปรางสามยอด จังหวัดสมุทรปราการมีลักษณะเป็นรูปพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรสงครามมีลักษณะเป็นรูปกลองลอยน้ำ จังหวัดสมุทรสาครมีลักษณะเป็นรูปสำเภาจีนในแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสระบุรีมีลักษณะเป็นรูปมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี หมายเหตุตรานี้เขียนขึ้นจากภาพถ่ายจริงของมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี จังหวัดสิงห์บุรีมีลักษณะเป็นรูปอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันในวงกลม ขอบวงกลมเป็นแถบสีธงชาติ หมายเหตุเดิมทางจังหวัดใช้ตรารูปค่ายบางระจัน จังหวัดสุพรรณบุรีมีลักษณะเป็นรูปการทำยุทธหัตถี ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับพระมหาอุปราชมังกยอชวาที่ตำบลหนองสาหร่าย เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จังหวัดสุโขทัย มีลักษณะเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประทับบนพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ จังหวัดอ่างทองมีลักษณะเป็นรูปรวงข้าวในอ่างน้ำสีทอง จังหวัดอุทัยธานีมีลักษณะเป็นรูปศาลสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก เบื้องหลังคือเขาสแกกรัง หมายเหตุเดิมจังหวัดใช้ตราเขาสแกกรังและพระอาทิตย์อุทัย ตราประจำจังหวัดภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี มีลักษณะเป็นรูปกระต่ายในดวงจันทร์ หมายเหตุตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรามีลักษณะเป็นรูปพระอุโบสถหลังใหม่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร หมายเหตุ ตราเดิมเป็นรูปพระอุโบสถหลังเก่าของวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดชลบุรีมีลักษณะเป็นรูปเขาสามมุข ริมทะเลอ่าวไทย จังหวัดตราดมีลักษณะเป็นรูปโป๊ะ เรือใบและเกาะช้าง หมายเหตุ เดิมจังหวัดใช้ตรารูปเรือหลวงตราด เพื่อเป็นอนุสรณ์ในยุทธนาวีเกาะช้าง จังหวัดปราจีนบุรีมีลักษณะเป็นรูปต้นพระศรีมหาโพธิ์ จังหวัดระยองมีลักษณะเป็นรูปพลับพลาที่ประทับของรัชกาลที่ห้าบนเกาะเสม็ด จังหวัดสระแก้วมีลักษณะเป็นรูปพระพุทธรูปปางสรีระ ประทับยืนบนดอกบัว ด้านหลังเป็นภาพพระอาทิตย์ยามรุ่ง ตอนกลางเป็นภาพปราสาทเขาน้อยสีชมพู หมายเหตุ ตรานี้กรมศิลปากรไม่ได้เป็นผู้ออกแบบ ตราประจำจังหวัดของภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรีมีลักษณะเป็นรูปด่านพระเจดีย์สามองค์ หมายเหตุแบบที่จังหวัดใช้อยู่ในปัจจุบันมีการเพิ่มชื่อจังหวัดทั้งอักษรไทยและอักษรโรมันไว้ที่ขอบภาพด้วย จังหวัดตากมีลักษณะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงหลังทักษิโณทกเหนือคอช้าง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีลักษณะเป็นรูปพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์และมีภาพเกาะหลักอยู่เบื้องหลัง จังหวัดเพชรบุรีมีลักษณะเป็นรูปทุ่งนา ต้นตาลโตนดและพระนครคีรีหรือเขาวัง จังหวัดราชบุรีมีลักษณะเป็นรูปเครื่องราชกกุธภัณฑ์สองชนิด คือฉลองพระบาทเชิงงอนและพระแสงขรรค์ชัยศรี หมายเหตุ รูปฉลองพระบาทมีที่มาจากตราในธงประจำกองลูกเสือมณฑลราชบุรี ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดใช้ตรารูปเขางูมีงูล้อมรอบ ตราประจำจังหวัดของภาคใต้ จังหวัดกระบี่ มีลักษณะเป็นรูปกระบี่ไขว้ เบื้องหลังเป็นรูปภูเขาและทะเล จังหวัดชุมพร มีลักษณะเป็นรูปเทวสตรียืนประทานพรหน้าค่าย มีต้นมะเดื่อขนาบอยู่สองข้าง จังหวัดตรังมีลักษณะเป็นรูปกระโจมไฟ ท่าเรือ และลูกคลื่นในท้องทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราชมีลักษณะเป็นรูปพระบรมธาตุเมืองนครราชสีมา มีตราสิบสองนักษัตรล้อมรอบ จังหวัดนราธิวาสมีลักษณะเป็นรูปเรือกอและกางใบแล่นรับลมเต็มที่ ภายในใบเรือเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่องคชาภรณ์ รูปช้างนั้นหมายถึงพระศรีนรารัตนราชกิรินี ช้างสำคัญซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้น้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หมายเหตุ จังหวัดนราธิวาสได้เปลี่ยนแปลงตรามาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกใช้ตรารูปใบเรือขึงอยู่บนพื้น ภายในมีภาพกฤษคตและพญานาคอยู่ เบื้องหลังเป็นรูปพระอาทิตย์อุทัย ต่อมาเปลี่ยนเป็นรูปคนงานกรีดยางพารา จังหวัดปัตตานีมีลักษณะเป็นรูปปืนใหญ่ศรีปัตตานีหรือนางพญาตานี จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นรูปเรือขุดเหมือง เขารูปช้างและเกาะตาปู หมายเหตุ ภาพตรานี้เป็นตราที่ได้จากการประกาศรับรองให้ใช้เป็นตราราชการตามประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่จะมีการปรับปรุงจากตราแบบเดิม ซึ่งไม่มีรูปเกาะตาปู เมื่อใดนั้นไม่ทราบ จังหวัดพัทลุงมีลักษณะเป็นรูปเขาอกทะลุ จังหวัดภูเก็ตมีลักษณะเป็นรูปอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร วาดจากของจริง หมายเหตุ ตราเดิมที่กรมศิลปากรออกแบบไว้ เป็นรูปสองวีรสตรีคือท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร ยืนถือดาบเบื้องหลังเป็นภาพเกาะถลาง จังหวัดระนองมีลักษณะเป็นรูปปราสาทตั้งอยู่บนภูเขา มีรูปเลขห้าไทย ประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้า จังหวัดสตูลมีลักษณะ รูปพระสมุทรเทวาประทับนั่งบนแท่นหิน เบื้องหลังเป็นพระอาทิตย์อัสดง จังหวัดสงขลา มีลักษณะเป็นรูปขอนสังวางอยู่บนพานแว่นฟ้า หมายเหตุ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลนครศรีธรรมราช ที่มาของตราประจำจังหวัดนี้ว่า เดิมเคยเป็นตรากระดุมเสื้อฉลองพระองค์ ของกรมหลวงสงขลานครินทร์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม บรมชนกนาถ ต่อมากรมศิลปากรออกแบบตราสังให้เป็นเครื่องหมายตราจังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีลักษณะเป็นรูปพระบรมธาตุไชยา จังหวัดยะลามีลักษณะเป็นรูปคนงานทำเหมืองดีบุก ตราประจำจังหวัดในอดีต จังหวัดธนบุรี มีลักษณะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร จังหวัดพระนคร มีลักษณะเป็นรูปพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท จังหวัดนครจำปาสักมีลักษณะเป็นรูปปราสาทวัดภู หมายเหตุ ในหนังสือ ตราประจำจังหวัดซึ่งกรมศิลปากรจัดพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มิได้ตีพิมพ์ภาพดังกล่าวประกอบไว้มีเพียงข้อความบรรยายลักษณะตราเท่านั้น จังหวัดพระตะบองมีลักษณะเป็นรูปพญาโคตรบองเงื้อกระบองทำท่าจะขว้าง จังหวัดพิบูลสงครามมีลักษณะเป็นรูปอนุสาวรีย์ไก่กางปีก จังหวัดลานช้างมีลักษณะเป็นรูปโขงช้าง ยืนอยู่กลางลานกว้าง พันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด เป็นพันไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัด เพื่อให้นำไปปลูกเป็นสิริมงคลแก่จังหวัด และเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนปลูกต้นไม้ ในโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี วงเล็บ พระราชพิธีกาญจนาภิเษก รายชื่อพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดแยกตามภาค หรือตามเกณฑ์การแบ่งของราชบัณฑิตยสถาน มีรายละเอียดตามที่ปรากฏในตารางข้างล่างทั้งนี้ พันไม้มงคลพระราชทานของบางจังหวัด ได้แก่ นครปฐม บุรีรัมย์ ยโสธร ระนอง ระยอง สุโขทัย และสุรินทร์ จะเป็นพันไม้คนละชนิดกับนั้นๆ ส่วนจังหวัดบึงกาฬไม่มีพันไม้พระราชทาน เนื่องจากขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย คือ กาสะลองคำ จังหวัดเชียงใหม่ คือ ทองกวาว จังหวัดน่าน คือ กำลังเสือโคร่ง จังหวัดพะเยา คือ สารภี จังหวัดแพร่ คือ ยมหิน หรือยมขาว จังหวัดแม่ฮ่องสอน คือ จั่น หรือกะพี้จั่น จังหวัดลำปาง คือ กระเชา หรือขะเจา ขะจาว จังหวัดลำพูน คือ ก้ามปู หรือสำสา หรือจามจุรีแดง หรือจามจุรี จังหวัดอุตรดิตถ์ คือ สัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดกาฬสินธุ์ คือ มหาด จังหวัดขอนแก่น คือ กัลปพฤกษ์ จังหวัดชัยภูมิ คือ ขี้เหล็ก จังหวัดนครพนม คือ กันเกรา หรือมันปลา จังหวัดนครราชสีมา คือ สาทร จังหวัดบุรีรัมย์ คือ กาลพฤกษ์ จังหวัดมหาสารคาม คือ พลึก หรือจามจุรีหรือมะรุมป่า จังหวัดมุกดาหาร คือ ตาลเหลือง หรือช้างน้าว จังหวัดยโสธร คือ กระบาก จังหวัดร้อยเอ็ด คือ กระบก หรือหมากบก จังหวัดเลย คือ สนสามใบ หรือสนเขา จังหวัดศรีสะเกษ คือ ลำดวน หรือรันดูน จังหวัดสกลนคร คือ อินทนิล หรืออินทนิลน้ำ จังหวัดสุรินทร์ คือ มะค่าแต้ จังหวัดหนองคาย คือ ชิงชัน จังหวัดหนองบัวลำภู คือ พะยูง จังหวัดอำนาจเจริญ คือ ตะเคียนหิน จังหวัดอุดรธานี คือ รัง และจังหวัดอุบลราชธานี คือ ยางนา ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร คือ ไทรย้อยใบแหลม จังหวัดกำแพงเพชร คือ สีเสียดแก่น หรือสีเสียด หรือสีเสียดเหนือ จังหวัดชัยนาท คือ มะตูม จังหวัดนครนายก คือ สุพรรณิกา จังหวัดนครปฐม คือ จันชะมด หรือจันหอม จังหวัดนครสวรรค์ คือ สะเลา หรืออินทรชิต จังหวัดนนทบุรีคือ นนทรีหรือนนทรีบ้าน จังหวัดปทุมธานีคือ ทองหลางลาย หรือทองหลางด่าง หรือปาริชาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือ หมัน จังหวัดพิจิตรคือ บุนนาค จังหวัดพิษณุโลกคือ ปีบ จังหวัดเพชรบูรณ์คือ มะขาม จังหวัดลพบุรีคือ พิกุล จังหวัดสมุทรปราการคือ โพทะเล จังหวัดสมุทรสงครามคือ จิกเล หรือจิกทะเล จังหวัดสมุทรสาครคือ พญาสัตบรรณ หรือสัตบรรณ หรือตีนเป็ด จังหวัดสระบุรีคือ ตะแบกนา จังหวัดสิงห์บุรีคือ มะกล่ำตาช้าง หรือมะกล่ำต้น จังหวัดสุโขทัยคือ มะค่า หรือมะค่าโมง จังหวัดสุพรรณบุรีคือ มะเกลือ จังหวัดอ่างทองคือ มะพลับ หรือพลับ จังหวัดอุทัยธานีคือ สะเดา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดจันทบุรีคือ จัน หรือจันอิน หรือจันโอ หรือจันลูกหอม จังหวัดฉะเชิงเทราคือ อะราง หรือนนทรีป่า จังหวัดชลบุรีคือ ประดู่ หรือประดู่ป่า จังหวัดตราดคือ หูกวาง จังหวัดปราจีนบุรีคือ โพ หรือโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ จังหวัดระยองคือ กระทิง หรือสารภีทะเล หรือกากระทิง จังหวัดสระแก้วคือ มะขามป้อม ภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรีคือ ขานาง จังหวัดตากคือ แดง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือ เกต จังหวัดเพชรบุรีคือ หว้า จังหวัดราชบุรีคือ โมกมัน ภาคใต้ จังหวัดกระบี่คือ ทุ้งฟ้า จังหวัดชุมพรคือ มะเดื่ออุทุมพร หรือมะเดื่อชุมพร จังหวัดตรังคือ ศรีตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราชคือ แซะ จังหวัดนราธิวาสคือ ตะเคียนชันตาแมว หรือจืองามัส หรือจืองาบาตู จังหวัดปัตตานีคือ ตะเคียน หรือตะเคียนทอง หรือจืองา จังหวัดพังงาคือ เทพทาโร หรือจวง หรือจวงหอม จังหวัดพัทลุงคือ พะยอม จังหวัดภูเก็ตคือ ประดู่บ้าน หรือประดู่ จังหวัดยะลาคือ อโศกเหลือง หรือโศกเหลือง หรือศรียะลา จังหวัดระนองคือ อบเชย หรือเชียด หรือบริแวง หรือฝนแสนห่า จังหวัดสงขลาคือ สะเดาเทียม หรือเทียม หรือสะเดาช้าง จังหวัดสตูลคือ กระซิก หรือหมากพลูตั๊กแตน จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือ เคี่ยม